ทำไมถึงต้องเป็นถั่งเช่าคะ
เรามาศึกษาข้อมูลอย่างลึกๆกับถั่งเช่าแล้วมันให้ผลประโยชน์ค่อนข้างเยอะ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือถั่งเช่าเขามีงานวิจัยรองรับ
อืม ค่ะ
มากกว่า100งานวิจัย
ทีนี้ถั่งเช่านะคะมีก็มีหลายสายพันธุ์เท่าที่ผมเคยทราบมานะคะนี่เป็นสายพันธุ์อะไรบ้างคะ
ของพันธุ์มิลิทาลิสซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่เพาะเลี้ยงโดยตรง ด้านขวาที่เห็นอันนี้จะเป็นถั่งเช่าสีขาว ซึ่งเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่เราเพาะเลี้ยงขึ้นมาได้
ค่ะ คุณสมบัติเขาจะเป็นยังไงบ้าง
คือณตอนนี้ที่เรามีการตรวจเช็คคร่าวๆนะครับ
ค่ะ
มีสารอาหารมากกว่าสีทอง คือเราเทียบกับสีทอง
อืม
ว่ามีอะไรมากกว่าบ้าง ก็จะมีในส่วนของสาร SOD Super Oxide Dismutase ซึ่งเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งมีมากกว่าสีทองประมาณ 5 เท่า
อืม
สูงกว่าเยอะครับ 5 เท่าเลย แล้วมีกลูตาไทโอนด้วยครับ ซึ่งเป็นกลูตาที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ
โรงงานคุณได้มาตรฐานขนาดไหน
ฟาร์มเพาะเลี้ยงเนี่ย ตอนนี้เราได้รับรองมาตรฐาน ISO
อืม
9001 เวอร์ชัน2015 ซึ่งเป็น โรงงานแรก ฟาร์มแรกที่ได้ cert ตัวนี้
เขายังมี MOU อีกด้วยเกี่ยวกับอะไรคะ
คือเมื่อเดือนที่แล้วครับ เรามีการลงนาม MOU กับมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือ เรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์ การพัฒนาผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมโดยที่มีทั้งทีมงาน มีทั้งนักวิจัย แล้วก็มีห้องแลบที่คอย support ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เราด้วยครับ
แล้วที่เขาบอกกันว่าถั่งเช่ามีประโยชน์เนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยถั่งเช่าช่วยอะไรได้บ้างคะ
สรรพคุณเขาจะเยอะแยะมากมายอยู่แล้วนะครับ แต่นี้สรรพคุณเด่นๆของเขาเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ กลุ่มหลักๆ กลุ่มที่ป่วย ถ้าคนที่ป่วยพวกเบาหวาน
อือฮึ
ความดัน คอเลสเตอรอล พวกเนี้ย ถั่งเช่าจะมีสาร cordycepin ครับกับอะดีโนซีนที่ช่วยเข้าไป ลด ปริมาณของพวกเนี้ยลง
อือหือ
ความดันคุณก็ลดลง เบาหวานคุณก็ลดลง คอเลสเตอรอลคุณก็ลดลงถ้าเกิดคุณทานประจำ
อย่างนี้ อย่างนี้ก็มีโอกาสลดยาด้วยสิถูกไหมเพราะสุขภาพดีขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับสุขภาพดีขึ้นปุ๊บหมอคุณก็จะจ่ายยาน้อยลง
ดีมาก
เพราะว่าตัวนี้สามารถทานควบคู่กับยาปกติของทางโรงพยาบาลได้เลย
อืม โอ
ไม่จำเป็นว่ากินตัวนี้ต้องหยุดยาโรงพยาบาลนี้ไม่จำเป็นครับ
้
ทานคู่กันไปเลย เพราะตัวนี้ เป็นเห็ดเป็นสมุนไพรซึ่ง ไม่เกี่ยวกับยาของโรงพยาบาลอยู่แล้วทานเสริมกันไปได้อยู่แล้วครับ
อือหือ อือ แล้วคนที่ไม่ป่วยล่ะคะ
คนที่ไม่ป่วยเนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของ สรรพคุณเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน
อืม
ครับทำให้ร่างกายแข็งแรง พักผ่อนอะไรนอนหลับสนิท อย่างเงี้ยครับ แล้วก็เรื่องของการเพิ่มออกซิเจน ให้กับส่วนต่างๆของร่างกาย
แสดงว่าคนที่ทำงานเยอะนี่เหมาะมากเลยเนาะ
ใช่ครับ บางคน
จะได้ร่างกายจะได้ไม่เสื่อมไปก่อน
นอนน้อย บางคนอะไรเงี้ย ทานถั่งเช่าเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเองไม่เหนื่อยไม่เพลีย
อือหือ อือหือดีเลยค่ะแบบนี้แล้ว
ครับ
ของเรากับตามท้องตลาดอ่ะก็มีแบบเยอะแยะหลายยี่ห้อเลยอ่ะของเราอะค่ะมันแบบเจ๋งยังไงมีจุดเด่นยังไงบ้าง
อ๋อครับสำหรับถั่งเช่าของเราเองเนี่ยสายพันธุ์ที่เราทำการ เพาะเลี้ยงอยู่นะตอนนี้เนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่เราพัฒนาขึ้นมาเอง ซึ่งจะแตกต่างจาก
อืม
ทั่วๆไปที่อยู่ในท้องตลาด
ยังไงเอ่ย
เราพัฒนาสายพันธุ์ของเราโดยหนึ่งคือเรื่องจากการคัดสายพันธุ์แล้วก็การผสมเรื่องของ DNA นะครับนะแล้วก็เรื่องของเทคนิคและวิธีการเลี้ยงให้เกิดสารออกฤทธิ์ทางยาที่สูง
อืม อ๋อแสดงว่าเราก็จะควบคุมได้เลย
เพราะนั้นนี่คือจุดเด่นของเรา ใช่ครับมันทำให้ลูกค้าที่ทานได้ผล นะครับทานแล้วได้ผลนั่นก็คือเกิดการ ร่างกายดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นลูกค้าก็ ซื้อเพิ่มก็ทานเพิ่มก็คือทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความไว้ใจแล้วก็ทานเป็นประจำ นี่ครับผมจะมานะครับ พามาพบกับเห็ดถั่งเช่าสายพันธุ์ใหม่ก็คือเห็ดถั่งเช่าสีขาว นี่นะครับ เห็ดถั่งเช่าสีขาวมีที่นี่ที่เดียวนะครับ มีที่ฟาร์มที่เดียวในโลกเลยนะครับเนื่องจากเป็นสายพันธุ์ใหม่และตอนนี้เราได้ดำเนินการในการจด ลิขสิทธิ์นะครับจดทะเบียนเป็นสายพันธุ์ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็ดถั่งเช่าสีขาวของฟาร์มจุดเด่นเลยนะครับเรื่องของสาร SOD นะครับช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณนะครับเรื่องของริ้วรอยเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำนะครับและเรื่องของการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวนี่คือจุดเด่นของถั่งเช่าสีขาวเลย นะครับณตอนนี้นะครับเห็ดถั่งเช่าสีขาวนะครับเราได้มีการส่งไปตรวจหาสาร SOD ซึ่งเป็นสาร นะครับตั้งต้นนะครับและสามารถเปรียบเทียบกับสีทองได้ก็คือตอนนี้สูงกว่าสีทองอยู่5เท่า